วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ คุณผู้ชมก็ออกมาหน้าบ้านเพราะว่าหิมะตกค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหิมะตกกับพี่อรวีค่ะ ตอนนี้กำลังมองหาที่ตั้งกล้องอยู่นะคะ ว่าเราจะตั้งกล้องมุมไหนดีนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าเวลาที่หิมะตกเนี่ยสวยงามมากนะคะ พี่อรวีจะพาเพื่อนๆมาเล่นหิมะด้วยกันนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่หนิงจะเอาหิมะให้เพื่อนๆดูนะคะ หิมะสวยงามมากทุกคนเป็นปุยนุ่นเลยจ้า ใครที่ชอบหิมะก็คงจะสนุกกับพี่อรวีนะคะสำหรับมีหลาย ๆ ท่านที่เริ่มเบื่อหิมะแล้วก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะนี่สำหรับเพื่อนๆที่ ชอบหิมะนะคะ พี่อรวีจะพาเพื่อนๆดูหิมะจ้านี่ค่ะ ทุกคนนะคะ ใครที่อยู่เมืองหิมะอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ แต่สำหรับพี่อรวีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะหิมะจะตกช่วงไหนนะคะ ก็ยังชอบอยู่ดี เพราะว่าเป็นคนที่ชื่นชอบหิมะมากๆค่ะ ความที่เราอยู่เมืองไทยมาครึ่งชีวิตใช่ไหมคะพอเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าเรามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย เราไม่มีหิมะเราก็ได้เล่นหิมะนะคะ แล้วก็เล่นให้สะใจไปเลยค่ะ คนเรานะคะอยู่ที่ความสุขอยู่ที่เราคิดนะคะ เราคิดแบบไหนเราทำความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเราเราไม่จำเป็นที่ต้องให้คนอื่นนะคะ มาสร้างความสุขให้กับเรา ความสุขอยู่รอบตัวเรานะคะ มีความสุขอะไรก็ทำจริงไหมคะ แบบนี้ต้องมีน้ำแดงแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมต้องมีน้ำแดงแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่เอาน้ำแดงราดนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบโหน้ำแข็งใสนะ น้ำแข็งใสดีๆ นี่เองนะจ๊ะเพื่อนจ๋าว่าไง ชอบไหมนะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่อรวีด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่แบบคอย support พี่อรวีนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ไปค่ะ นี่ มุมนี้ก็จะเห็นถนนนะจ๊ะเพื่อน ถนนก็คือขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถนนขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้หิมะก็ตกใส่ตาพี่หนิงนะคะ เพื่อนดู หิมะนะคะ เห็นไหมนี่ โอ้โหแบบเรามาเฟี้ยงหิมะกันดีไหมคะทุกคน บุ้ม <laughs> เล่นหิมะ <laughs> สนุกนะคะ พี่หนิงก็ชอบ เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบนี้นะคะสนุกในสิ่งที่เรา หาได้ด้วยตัวเราเอง ความสุขอยู่รอบตัวเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่แนวคิด อยู่ที่ว่าเราจะคิดยังไงนะคะ ให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะ คนเรานะคะ อย่ายึดติดอะไรมากนะคะ อย่ามีอัตตาตัวตนมากมายนะคะ ให้แบบอยู่สบายๆชิลๆเหมือนพี่อรวีเลยค่ะ ปัญหามีก็แก้นะคะ ไม่มีก็อย่าสร้างปัญหาเท่านั้นเองนะคะ เราอย่าไปพึ่งกลัวอะไรนะคะ อย่าไปกลัวอะไรที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ